เจ็ด ขั้นตอนแก้ท้องผูกพุงยุบภายใน หนึ่ง สัปดาห์ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor นะครับ เจ้าของสูตรผอมด้วยอาหารต้นทางครับ ในคลิปนี้ถ้าหากว่าคุณฟังจบเนี่ย คุณจะได้รับเทคนิคไปช่วยทำให้คุณแก้ไขท้องผูกและขับถ่ายคล่องได้ภายใน หนึ่ง สัปดาห์เลยครับ แบบนักเรียนของหมอแบงค์หลายๆคนนะครับ เช่นพี่ท่านนี้ครับ ท้องผูกมากว่า สิบห้า ปีนะ พอทำ เจ็ด ขั้นตอนนี้ครับ ดีขึ้นเลยภายใน หนึ่ง วันครับ พี่อีกท่านหนึ่งครับ สิบสาม ปีเนี่ยท้องผูกมาตลอดเลยนะ ต้องกินยาถ่ายกินไฟเบอร์แบบนี้นะครับ แต่พอมาทำ เจ็ด ขั้นตอนนี้นะครับ ท้องผูกหายไปเลยครับ ภายใน สอง วันเท่านั้นเองครับ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบนี้ครับผม และในท้ายคลิปห้ามพลาดเลยนะครับ หมอแบงค์เนี่ยไปเจองานวิจัยหนึ่งมาครับ ที่บอกเลยครับว่าถ้านั่งไหนครับทำให้คุณขับถ่ายได้คล่องที่สุดครับ คุณจะได้รับไปในท้ายคลิปครับ ก่อนอื่นเลยหมอแบงค์ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนต่อไปครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ อย่าลืมกดติดตาม Facebook YouTube และ TikTok ช่องหมอแบงค์ food doctor นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เวลาที่คุณขับถ่ายไม่ออกเนี่ย คุณรู้สึกยังไงครับ คุณรู้สึกทุกข์ทรมานแล้วก็อึดอัดใจจริงไหม นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการขับถ่ายได้ดีเนี่ยเขาถึงเรียกว่าการปลดทุกข์จริงไหมครับ เมื่อขับถ่ายออกคุณรู้สึกไงครับ โอ้รู้สึกสบาย รู้สึกโลกนี้แบบสวรรค์นะครับ เลยเรียกว่าการปลดทุกข์นั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณขับถ่ายไม่ดีนะครับ จะเกิดโรคต่างๆตามมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นริดสีดวงทวาร เห็นไหมครับ หรือว่าลำไส้อักเสบได้ง่ายครับ เสี่ยงมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเสี่ยงมะเร็งลำไส้นั่นเองครับ หลังจากคุณปรับปุ๊บ แล้วการขับถ่ายดีขึ้น คุณจะรู้สึกแบบใหม่ครับ อย่างเช่น คุณกินน้ำดื่มในตอนเช้าเนี่ยปุ๊บหนึ่งแก้วนะ คุณเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วสีอุจจาระของคุณน่ะจะดีครับ กลิ่นไม่เหม็นมาก อย่างเงี้ยเรียกว่าขับถ่ายดีครับ หรือคุณเคยเห็นเพื่อนไหมครับ ที่กินข้าวปุ๊บเนี่ย แล้วเขาต้องวิ่งไปเข้าห้องน้ำเลย แบบนี้ครับ คือระบบลำไส้ของเขาเนี่ยดีนะครับ เวลาที่คุณปรับปุ๊บเนี่ยลำไส้ดีคุณก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันครับ คราวนี้เรามาดูที่สาเหตุกันครับว่าอาการท้องผูกเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ให้คุณนึกภาพแบบนี้ ระบบลำไส้ของทุกคนเนี่ยเป็นท่อกลวงๆนะครับ ยาวมากๆเลยเป็น สิบ เมตรนะครับ ประมาณ สิบ เมตร คราวนี้เนี่ยเวลาที่คุณเนี่ยจะขับถ่ายได้ดีเกิดจาก สาม ปัจจัยนี้ด้วยกันครับ ในท่อของคุณต้องมี หนึ่ง ครับ มวลอุจจาระที่เยอะครับ เมื่อคุณมีมวลอุจจาระ คุณก็จะมีโอกาสขับถ่ายได้ดี จริงป่ะ ถ้าไม่มีมวลโอกาสการขับถ่ายก็น้อยครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองครับ ก็คือต้องมีน้ำในลำไส้เนี่ยที่เยอะมากพอครับ จะทำให้มวลอุจจาระคุณนิ่มและขับถ่ายคล่อง คนที่ขับถ่ายได้ไม่ดีคุณจะสังเกตนะ อุจจาระเขาจะแข็งครับ แล้วก็จะเป็นเม็ดๆเนี่ยอย่างเงี้ยคือน้ำในลำไส้เขาน้อยครับ ก็ทำให้ขับถ่ายได้ไม่ดี อันที่สามครับ ปัจจัยที่ทำให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นคือการบีบตัวของลำไส้ครับ อะไรก็ตามที่ไปรบกวนการบีบตัวของลำไส้เนี่ยทำให้ขับถ่ายไม่คล่องทั้งนั้น แต่ถ้าคนที่ขับถ่ายได้ดีการบีบตัวเขาดีมากเลย คุณจะสังเกตว่ากินน้ำไปนิดนึง กินข้าวไปหน่อยนึง บีบตัวแล้วปวดท้องถ่ายแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมาแก้สามเรื่องนี้ด้วยกันจาก เจ็ด ขั้นตอนนี้ครับ ข้อแรกครับ ให้คุณอย่าอดอาหารเป็นเวลานานครับ เนื่องจากการอดอาหารเป็นเวลานานเนี่ยทำให้มวลอุจจาระของคุณเป็นไงครับ ลดน้อยลงครับ เมื่อมวลน้อยคุณจะขับถ่ายเยอะหรือน้อยครับ ขับถ่ายได้น้อยครับ เพราะฉะนั้นสูตรแปลกๆนะครับ ให้คุณอดอาหารเป็นเวลานานเนี่ยทำให้คุณขับถ่ายไม่ดีทั้งนั้นครับ สูตร ไอ เอฟ แบบพิสดารอย่างเงี้ย อดอาหารนานๆไม่ดีครับ อย่าทำ โอเคไหม อันที่สองครับ ให้คุณดื่มน้ำให้เพียงพอนั่นเองครับ เมื่อน้ำเยอะขับถ่ายดีไหม คล่องเลยครับ คำว่าเพียงพอของหมอแบงค์นะครับ หมออ้างอิงจาก How Not to Diet นะครับ คุณผู้หญิงนะครับ ให้ดื่มน้ำขั้นต่ำวันหนึ่ง สอง ลิตรขึ้นไปครับ คุณผู้ชายให้ดื่มน้ำขั้นต่ำวันหนึ่ง สาม ลิตรขึ้นไปครับ แต่ถ้าใครนะครับทำงานในที่อากาศร้อนนะครับ หรือบางวันต้องการน้ำมากขึ้น มีริมฝีปากแห้ง ปัสสาวะของคุณมีสีเหลืองเข้มแบบนี้ครับ ให้คุณดื่มน้ำมากกว่าที่หมอแนะนำได้ โอเคไหม ส่วนใครเป็นสายออกกำลังกายเนี่ยต้องการน้ำมากกว่านี้อยู่แล้วครับ ให้คุณดื่มมากกว่านี้เลยครับผม ส่วนถ้าใครนะครับ อยากได้ผลลัพธ์เรื่องการดื่มน้ำมากกว่าขับถ่ายคล่องนะ อยากดื่มน้ำแล้วผอมด้วยเนี่ย เพิ่มการเผาผลาญด้วย หมอแบงค์แนะนำคลิปนี้เลยครับ สี่เทคนิคดื่มน้ำให้เพิ่มการเผาผลาญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วยคุณลดน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สามครับ ให้คุณเพิ่มอาหารต้นทางในมื้อหลักของคุณครับ เนื่องจากอาหารต้นทางเนี่ยมีสองคุณสมบัติพิเศษหลักครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือปริมาณอาหารเขาเยอะครับ ในขณะที่พลังงานเขาต่ำครับ เวลาที่คุณกินอาหารต้นทางเข้าไปเนี่ย คุณจะรู้สึกอิ่มครับ แล้วมวลอุจจาระคุณจะเยอะครับ แต่พอดี พลังงานเขาเนี่ยต่ำ สังเกตไหม คุณกินเยอะแต่ผอมลงด้วยครับ ไขมันน้อยลงด้วย เห็นไหม จะขับถ่ายได้คล่องมากขึ้นครับ อันที่สองครับ คือสารอาหารของอาหารต้นทางเนี่ยเขาครบห้าหมู่ในตัวเลยนะครับ ทั้งโปรตีนวิตามินเกลือแร่ และก็มีน้ำที่เยอะในตัวเขาด้วยครับ เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เห็นไหมครับ เพิ่มทั้งมวลอุจจาระ แล้วก็เพิ่มทั้งน้ำในลำไส้ของคุณ เห็นไหม แนวทางปฏิบัติสากลนะครับ ที่แพทย์ทั่วโลกเนี่ยแนะนำในการทำให้ ขับถ่ายได้คล่องขึ้นเขาแนะนำอาหาร สาม อย่างนี้ครับ ข้อที่ หนึ่ง เลยคือผักนั่นเองครับ ข้อที่ สอง ก็คือผลไม้ครับ เห็นไหมครับ ข้อที่ สาม เขาเขียนว่า whole food ครับ ซึ่งหมอแบงค์แปลเป็นภาษาไทยที่แรกให้กับทุกคนนะครับ ก็คืออาหารต้นทางนั่นเองครับ คุณจะสังเกตได้ว่าไม่มีใครแนะนำนะครับว่าให้กินน้ำมันเพิ่มขึ้น หรือกินโปรตีนเพิ่มขึ้น เพื่อทำให้ขับถ่ายคล่องมากขึ้นอ่านะครับ ถ้าคุณยังกังวลนะครับว่าการกินอาหารแนวธรรมชาติแบบนี้โปรตีนจะถึงไหมหมอแบงค์นะครับ ให้คุณดูคลิปนี้เลยครับ โปรตีนที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจผิดนะครับ ที่คนคำนวณผิดกันนะไปดูคลิปนี้นะครับ คุณจะเข้าใจเรื่องโปรตีนมากยิ่งขึ้นนะ แล้วคราวนี้อาหารต้นทางเนี่ยมีอะไรบ้างนะ หมอแบงค์ยังไม่รู้เลยนะครับ ให้คุณ add ไลน์ตามนี้เลยครับ at food doctor หนึ่ง นะครับ เพื่อไปขอใบอาหารต้นทางแบบนี้ กับน้องแอดมินนะครับ เขาจะส่งใบนี้ให้กับคุณ ซึ่งในกลุ่มของหมอแบงค์นะครับ เขาจะสามารถนำ list ตรงนี้มารังสรรค์เป็นเมนูที่ทำด้วยอาหารต้นทางได้เป็นร้อยๆเมนูเลยนะครับ ลองดูครับ ข้อต่อไปครับ ให้คุณหลีกเลี่ยงอาหารแดงครับผม ซึ่งอาหารแดงเนี่ยคุณสมบัติเขาตรงกันข้ามกับอาหารต้นทางโดยสิ้นเชิงครับ ข้อแรกเลยคือกากใยเขาต่ำมากๆครับ คุณจะขับถ่ายได้ไม่ดีครับ อันที่สองเลยคือไขมันเขาสูงมากครับ เวลาที่คุณกินอาหารแดงเข้าไปนะครับ แบคทีเรียดีในลำไส้ของคุณเนี่ยจะตายครับ พอแบคทีเรียในลำไส้ดีตายปุ๊บ การบีบตัวลำไส้ดีไหม ไม่ดีครับเนาะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงอาหารแดงให้มากที่สุดนะครับ แล้วใครยังไม่รู้นะครับ อาหารแดงมีอะไรบ้าง แอดไลน์ at food doctor หนึ่งเนี่ยไปขอใบอาหารแดงได้ที่ทีมงานของหมอแบงค์ครับ ข้อที่ห้าครับ ให้คุณเพิ่มการขยับตัวในวันหนึ่งๆมากขึ้นครับ หรือเพิ่มการออกกำลังกายนั่นเองครับ ใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะครับ แนะนำแบบนี้ให้ทำ aerobic exercise นะครับ อย่างน้อยๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีต่ออาทิตย์ครับ หรือตกวันหนึ่งเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ งานวิจัยเขาเขียนไว้เลยครับว่าจะช่วยให้ลำไส้คุณทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยนะไม่อยากไปออกกำลังกายเป็น session แบบนั้นนะครับ ทีนึง สามสิบ นาทีหรือว่า ทีนึงเป็นชั่วโมงเนี่ยมันเหนื่อย ให้คุณทำแบบนี้ครับ เพิ่มกิจกรรมที่ทำให้คุณได้ขยับตัวมากขึ้นใน หนึ่ง วันครับ อย่างน้อยๆ สามสิบ นาทีครับ ใครสะดวกเดินห้างไปเดินห้างครับ ไปช้อปปิ้งแบบนี้เนาะ ใครสะดวกแบบว่าทำงานบ้านหรือเดินสวนสาธารณะเพิ่มแบบนี้ครับ จะทำให้ลำไส้คุณทำงานได้ดีขึ้น เนื่องจากการขยับตัวหรือว่าขยับกล้ามเนื้อแบบนี้นะครับ จะทำให้มีหลอดเลือดเนี่ยหรือเลือดไปเลี้ยงลำไส้คุณได้ดีมากยิ่งขึ้น ลำไส้คุณก็จะบีบตัวได้เป็นปกตินั่นเองครับ ข้อที่หกครับ ให้คุณนอนให้เพียงพอวันหนึ่ง หกถึงแปด ชั่วโมงครับ เนื่องจากว่าการนอนที่ไม่เพียงพอเนี่ยจะส่งผลต่อฮอร์โมนของคุณโดยตรงเลยครับในสมองทำให้ลำไส้ของคุณเนี่ยบีบตัวได้ไม่ดีครับ จะทำให้คุณขับถ่ายไม่คล่องนั่นเอง ข้อที่เจ็ดครับ ให้คุณจัดการความเครียดให้ได้ครับ โดยการหากิจกรรมที่คุณชอบเนาะ ใคร ชอบอ่านหนังสือแล้วผ่อนคลาย ฟังเพลงแล้วผ่อนคลาย นั่งสมาธิสวดมนต์วาดรูปได้หมดเลยครับ เป็นกิจกรรมที่คุณชอบและสามารถลดความเครียดของคุณได้ จะทำให้ฮอร์โมนของคุณปกติและลำไส้ของคุณบีบตัวได้ปกติและธรรมชาตินั่นเองครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับว่าท่านั่งแบบไหนนะครับทำให้คุณขับถ่ายได้ดีที่สุดนะครับหมอไปเจองานวิจัยนี้มานะครับเขาบอกว่าการนั่งท่ายองๆหรือว่านั่งแบบส้วมซึมอะครับจะทำให้คุณขับถ่ายได้ดีที่สุดครับเนื่องจากว่าองศาเนี่ยคุณจะสังเกตนะเวลาเรานั่งยองๆนะครับ องศาของขาเนี่ยครับเขาจะมาชิดหน้าอกมากขึ้นครับทำให้รูก้นคุณเนี่ยเปิดมากที่สุดครับทำให้ขับถ่ายออกมาคล่อง และข้อที่สองนะครับเหตุผลที่นั่งยองๆแล้วดีขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าลำไส้ของคุณไม่ถูกกดเบียดครับทำให้ขับถ่ายได้คล่องนั่นเองครับส่วนถ้าใครนะครับยุคสมัยนี้ไม่มีส้วมซึมนะครับแล้วก็ไม่ชอบนั่งยองๆเพราะว่าปวดเข่านะ คุณก็จะต้องนั่งโถที่บ้านจริงไหมครับต้องนั่งเก้าสิบองศาแบบนี้ให้คุณหาอะไรก็ได้ครับมาลองขาเพื่อเพิ่มองศานี้ให้คล้ายกับการนั่งยองๆครับเวลาคุณยกเข่าขึ้นเห็นไหมจะใกล้เคียงกับการที่นั่งยองๆแล้วครับคุณก็จะขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นต่างประเทศเขามีผลิตภัณฑ์นี้ออกมาเลยนะครับเป็นที่รองขาแบบนี้ครับในภาพนี้นะส่วนถ้าใครนะครับไม่สะดวกในการหาอะไรมาลองขานะครับให้คุณนั่งท่านี้ครับโดยโน้มตัวไปด้านหน้าครับองศาของขาคุณกับหน้าอกคุณจะชิดกันมากยิ่งขึ้นฝรั่งเขาเรียก thinker position ครับคุณจะขับถ่ายได้คล่องมากยิ่งขึ้นแบบในรูปนี้ครับและสุดท้ายครับมีอาหารชนิดหนึ่งครับที่ช่วยให้คุณขับถ่ายได้คล่องยิ่งกว่ายาถ่ายอีกครับนั่นคือลูกพรุนนั่นเองครับมีงานวิจัยหนึ่งนะครับเขาแบ่งคนเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยให้ทานลูกพรุนประมาณวันหนึ่งแปดลูกครับกลุ่มที่สองทานสิบสองลูกต่อวันครับกลุ่มที่สามทานน้ำดื่มอย่างเดียวครับผลปรากฏว่ากลุ่มที่ทานลูกพรุนแปดถึงสิบสองลูกเนี่ยมีมวลอุจจาระมากขึ้นนะครับประมาณวันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ กรัมได้เลยครับและเขายังพบครับว่าลูกพรุนเนี่ยทำให้ลำไส้คุณเนี่ยบีบตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นแถมนะครับในตัวลูกพรุนเนี่ยมีสารชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่าซอร์บิทอลครับตัวซอร์บิทอลเนี่ยมีกลไกในการดูดน้ำเข้าสู่ลำไส้ของคุณครับเพราะฉะนั้นคุณจะขับถ่ายได้คล่องครับเมื่อคุณทานลูกพรุนมากยิ่งขึ้นครับคำแนะนำของหมอแบงค์นะครับสำหรับใครที่ท้องผูกมานานๆเนาะแล้วอยากเลิกยาถ่ายอยากเลิกไฟเบอร์ที่ไม่ธรรมชาติเนี่ยครับให้คุณทานลูกพรุนประมาณวันหนึ่ง แปดถึงสิบสอง ลูกต่อวันครับก็คือตกมื้อหนึ่ง สามถึงสี่ เม็ดเท่านั้นเองครับเมื่อคุณขับถ่ายได้คล่องขึ้นเป็นประจำแล้วนะครับก็สามารถไม่ต้องทานลูกพรุนได้แล้วครับผมหมอแบงค์หวังว่าเทคนิคที่คุณได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับจะช่วยให้คุณขับถ่ายได้คล่องขึ้นและมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับอย่าลืมกดปุ่มแชร์นะครับเพื่อเก็บไว้ทบทวนนะครับหรือส่งต่อหาคนที่คุณรักได้เลยทันทีครับและถ้าหากว่าใครสนใจคลาสเรียนลดน้ำหนัก ด้วยศาสตร์อาหารต้นทางนะครับ ที่แรกในประเทศไทยแบบนักเรียนของหมอแบงค์กว่า สี่พัน คนแบบนี้นะครับ ให้คุณ add ไลน์นี้เลยครับ แอท food doctor หนึ่ง นะครับ เพื่อไปดูข้อมูลเพิ่มเติม และรับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคุณครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายธรรมชาตินะครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor